สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวด้วยพี่น้องเด้อและท่านผู้ชมทั้งหลาย พามาเยี่ยมส้มฟาร์ม งัวพี่น้อง อยู่กลางโคกพี่ละพี่น้อง อยู่โคกบันเดือได้พี่น้องเด้อก็จะพามาสอบถามกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าหยังน้อชื่อน้อ
ซื่อศาสตร์ครับ
ชื่อว่าศาสตร์ เฮาอยู่บ้านใดน้อบ้านเฮาอยู่นี่น้อ
อยู่อันโคกไพศาลครับ
โคกไพศาล
ครับ
โคกไพศาลเฮาเลี้ยงงัวมาดนแล้วไปเลี้ยงงัวนี่
โดนแล้วเลยครับหลายปีแล้วเกือบ20 ปีแล้ว
จักปีโอ้เป็น20ปี เฮาเริ่มต้นแรกๆเริ่มเลี้ยงจังไดน้อ
เริ่มต้นแรกๆก็เริ่มเลี้ยง2-3แม่นี่แหละครับ
โอ้มีบ่หลายเนาะที่แรกเนาะ
มีบ่หลาย
เฮาลงทุนหลายปานใดที่แรกนี่
ตอนนั้นก็ลงทุนบ่แพงครับเพราะว่าตอนงัวบ่แพงลงทุนประมาณ50,000นี่แหละ
โอ้ลงทุน50,000เลี้ยงมา ก็บ่ได้ลงทุนดีจักเที่ยเนาะ
บ่ครับ
บัดนี้แนวทางการเลี้ยงเฮาเลี้ยงแนวใดเลี้ยงงัวเฮาเลี้ยง
แนวทางการเลี้ยงก็เลี้ยงไปก็พัฒนาไปนำนะครับ
โอ้ปล่อยไป
ปล่อยไปตัวใดมันบ่ดีก็คัดออกปล่อยเลี้ยงไปนำโคก
น้ำโคก โอ้คัดออก เลี้ยงน้ำโคก
เลี้ยงนำโคกครับอันนี้มันงัวธรรมชาติครับงัวธรรมชาติ
เฮาก็บ่ โอ้เลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงงัวปล่อยเนาะว่ามันงัวอันนั้น
แม่น บ่แม่นงัวขุนบ่แม่นงัวฟาร์มครับ
บ่แม่นงัวขุนบ่ได้ปลูกหญ้ามีหญ้าได้ปลูกหญ้าบ่
บ่ครับกินหญ้าธรรมชาติกินเฟืองครับ
โอ้กินปล่อยไปน้ำปลาโลด
แม่นครับ
กินใบไม้ใบไรไปน้ำโคกนี่เนาะน้ำเฟืองน้ำหญ้าไปจังซี่
แม่นครับ
บ้านนี้สมพอพันธุ์เด้เฮาเฮ็ดจังไดการสมพอพันธุ์นี่
พ่อพันธุ์ก็ เริ่มแรกก็ผสมเทียมครับ
โอ้สมเทียมอยู่ หมอทางใดเนาะมาสมให้เนาะ
ก็มีหมอศักดิ์พังโคนนี่ก็มีแล้วก็ หมอทางวานอนอีกผู้หนึ่งครับ
เฮาเริ่มใหม่ๆนี่เป็นงัวหยังเนาะงัวบามันบ่หรืองัวลาดเฮานี่
ลูกผสมบราห์มันครับ
โอ้สมบามันเนาะ อย่างมากกับพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆ
พัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆครับตัวนั้นก็ลูก SK527 ครับ
ตัวเถิกนี่บ่เถิกได้แม่นี่
แม่น ครับ
โอ้ไว้ถ้าเป็นผู้คุ้มฝูงเนาะ
มาวันนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ
ช่วงนี้เนาะ
แม่นี่ลูกบักเดือสติง
โอ้ก็แปลว่า มีพอดีอยู่สมพอไปดีๆอยู่
ครับ ครับ
ก็มีแนวมันอันนั้นอยู่
ตัวนี้ลูกบักเลดบู
โอ้ ก็ถือว่า
มีหลอดมีใบพร้อมตัวนี้
มีใบมีหลอดพร้อมเนาะ
ครับตัวนั้นก็มีใบมีหลอดพร้อม
ก็ถือว่าเฮาก็พัฒนาอยู่
ครับแม่แดงๆใหญ่ๆลูกบิ๊กเลด
เนี่ยมันก็โอ้ บ่แม่นว่าเฮาสมเอาคอกเดียวเซิงกันบ่แม่นเนาะ
บ่ ครับ
ต้องเป็นงัว
บ่ได้สมมั่วครับบ่ได้สมมั่ว
บ่ได้มั่วเนาะก็ถือว่าเป็นสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงงัวก็
บ่ได้มั่วครับ
อันเฮาบ่สมสายพัฒนาล่ะบ่สมพอพันธุ์ดีมันอยากลงเนาะหลอดแม่นบ่
แม่นครับหลอดครับ
ลังเจ้าเราเอาแนวเดียวสมกันแหม
นี่ครับงัวยังบ่ฮอดเดือนครับนี่ไส้ดื้อยังบ่หลุดอยู่นี่
ตัวนี้บ่
ครับตัวน้อยๆนี่ครับนี่ไส้ดื้อยังบ่หลุดอยู่นี่
โอ้น้อยๆนี่ก็งามอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องการเลี้ยง
ขนาดแม่มันเป็นงัวไทยธรรมดาได้เนี่ย
การเลี้ยงงัวเฮาก็ ต้องใส่พ่อพันธุ์ดีๆพี่น้อง การสมพันธุ์ดีมันก็ได้ลูกดีได้พี่น้อง ทั้งเบิดเฮามียักโตนำเฮานี่เนาะ
ตอนนี้40ครับ
โอ้40เด้อพี่น้องเด้อ40โต
ยังท้องอยู่อีก8-9แม่ครับ
ปีนี้ได้หลายไปแล้วปีนี้ปีได้หลายไป
ปี64หัวก็ได้3ตัวครับแต่ว่าปี63มันได้8
3 แล้ว โอ้
หลังปีใหม่มานี่ได้3ตัว
แต่ละ ได้3แล้ว
ครับ
ก็ยังสิออกอีกจักตัวนี่
ยังสิออกอีกอยู่7แม่ครับ
40ตัวแล้วพี่น้องเด้อบ่มันน้อยเด้อ เฮาได้เฮ็ดแนวอื่นบ่คือเฮาเลี้ยงแต่งัวอย่างเดียว
เลี้ยงงัวกับเฮ็ดนาครับ
โอ้มีแต่เฮ็ดดวงเลี้ยงงัวกับเฮ็ดนาเนาะ
ครับอาชีพเสริมก็กรีดยาง
โอ้มียางพร้อมมีสวนยางพร้อม
ยางกรีดของเขาเจ้าดอกครับ
โอ้เกตให้เขาเจ้า
แม่นครับ กรีดแบ่งครึ่งเขาเจ้า
เป็นจังไดการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮานี่ถือว่ารายได้มันนี่พอเลี้ยงโตได้บ่
ได้ครับ
ได้ดีกว่าอย่างอื่นบ่นี่คิดว่า
ได้ดีกว่าอย่างอื่นครับเพราะว่ามันลงทุนเทื่อเดียว
โอ้ซื้อมาแล้วแล้วเลยมันบ่
แม่นครับ
มีแต่ผสมเอาลูกมันโหลด
แม่นครับ
เป็นเฮ็ดแนวอื่นพอยังได้ลงทุนเรื่อยๆเลยเนาะ
เฮ็ดนาลงทุนซุปีเด้อครับ
แม่นทั้งไถทั้งเกี่ยวทั้งไถทั้งเกี่ยวจังซี่เนาะ
ปีใดฝนบ่ดีราคาข้าวบ่ดีก็
ตลอด
ค่ารถเกี่ยวยังสิบ่พออยู่
ลบมันบ่
แม่นครับ
เลี้ยงงัวนี่เคยหลุบจักเที่ยบ่
ก็ลุบอยู่แฮ่งลุบบ่หลายคือเฮ็ดนาครับ
แม่นเนาะ <laughs> หลุบมันก็กู้ขึ้นได้เนาะมันเพราะว่ามันสิออกลูกไปเรื่อยๆแม่
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
ซุ่มน้อยๆนี่ก็ กำลังซ่อนอยู่แม่พี่น้องพุ่นน่ะ
ลูกหมอนี่เบิดเลย
โอ้รู้บักนี่เนาะ
ครับลูกบักนี่เบิดซุมนี่แม่นเบิดเลยตัวน้อยๆนี่
รู้บัก หมอใหญ่ๆนี่
แม่นครับ
ได้จักปีแล้วเถิกนี่
4 ปีปลายสิเข้าปีที่5ครับ
อ๋อมันจักปีเขามันจังสมได้หึงัวหึเป็น
งัวนี่คันเราเลี้ยงดีๆก็ประมาณ2 ปีครับ
2 ปีนี่ สมได้เนาะ
ครับ2 ปีกว่าๆนี่สมได้ คันแบบครับงัวเขาเจ้าเลี้ยงกินหัวอาหารก็17-18 เดือนเท่านั้นแหล้วอันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาติหั้นนะ
เฮาบ่ได้กินหยังมันบ่อาหารเสริมเฮามีบ่นี่
บ่มีครับบ่มี มีแต่กินเฟืองกินหญ้าธรรมชาติไป
แถวเฮาเขาเจ้าได้ปลูกมันบ่คือบ่เอามันร่องมาร่องมันเบิ่ง มันแห้ง
ปลูกอยู่ปลูกหลายโพดมันน่ะแต่ว่ามันยากนำปลูกมันนี่แหละ
บ่ โอ้
งัวระวังย้านงัวไปกินมันเขาเจ้า
เฮาเอาสับหัวมันนะหัวมาสับตากแดดแล้วมาให้มันกิน
เขาเจ้าสิแบ่งขายให้เราบ่
บ่
เขาเจ้ามีแต่แก่ไปขายร้านมันพู้น
โอ้สั่งจักตันหั่นแหล้วมาโลดแล้วลงมาเป็นตันโลดแล้ว
ก็ว่าสิลองเบิ่งอยู่มันยังบ่ทัน ได้ลองเบิ่ง
เฮาสั่งมาแล้วมาสับแล้วก็ตากแดดไว้ให้มันกิน มื้อละคุบ่ซุโตนี่ก็มันก็สิอ้วนดีเด้เพราะมันมีสารอาหารมันมีโปรตีนเด้มัน
แม่นหั้นแหล้ว
เฟืองเด้เฮาก็ได้เก็บบ่เฟือง
เฟืองก็เก็บไว้ปีนี้300ก็คงสิเบิดแล้ว
มันกินแต่ยามมันนี่บ่ยามแล้งนี่บ่
ให้กินแต่ยามแล้งยามฝนบ่ได้ให้กิน
โอ้ ยามฝนบ่ได้กินเนาะ
ยามฝนกินแต่หญ้า
โอ้ส่วนมากทางบ้านน่ะว่าแต่กินยามฝนเด้ ยามแล้งนี่หาปล่อยเอาว่าซั่น
ยามนี้ให้กินอยู่พี่ให้กินแต่ยามแล้งยามฝนหญ้ามันบ่อึด
หญ้าเบิดเนาะมันอยู่โคกเนาะ
ยามฝนหญ้าบ่อึดอยู่โคก
หญ้ามันหลาย
พื้นที่เลี้ยงมันกว้าง
ที่มันก็กว้าง หาแม่นคิดว่าอยากเซาบ่เลี้ยงนี่ ให้เซานี่เซาบ่หรือทันได้
ก็ คือสิบ่เซาดอก
พอมันได้มันยังดีอยู่เนาะ
รายได้มันยังดีอยู่ครับมันสิบ่เซาง่ายดอกเอาจนเบิดแรงพู้นล่ะ
เบิดแฮงไปแม่นบ่
แม่นครับ
ทราบไปทายหลายหม่องหลายคนสอบถามเบิ่งว่าให้เซาน่ะบ่อยากเซาเลย <laughs> เซาบ่ได้เขาเจ้าว่า
คันเซาเลี้ยงงัวก็คือบ่มีงัวก็คือบ่มีเงินโลด
เออแม่นอยู่ดอก อันนี้หันบ่มีเงินอยู่เฮือนจักบาทอยู่เฮือนก็สร้างเนาะเขาแต่มีงัวแม่นบ่หันจำเป็นเฮาก็ปล่อยเอาเช่นละโต
แม่นครับแม่นแม่น แม่นแม่น
มันบ่แม่นหลักพันเนาะเป็นหลักหมื่นแหมรายได้มัน
แม่นครับ
แนวอื่นผันมันเป็นหลักร้อยหลักพันเด้แต่ว่างัวมันเป็นหลักหมื่นเด้
แม่น
สองตัวสามตัวมันก็ได้แค่แสนล่ะถ้ามันโตมามันก็เป็นตัวละ แสนก็มีลางหม่องว่าอันนี้งัวเฮามันก็ถึงบ่แม่นว่างัวแบบสายพันธุ์ใหญ่ๆเนาะบ่แม่นเลือดร้อยเขาเจ้า
ก็เราก็เลี้ยงแบบไปนำพัฒนาไปนำครับ
เฮาเลี้ยงซ้ำนี่ล่ะมันจังบ่อันนั้น
มันก็
มันจังน้ำเลี้ยงมันยังถึง
ครับเลี้ยงดีหลาย
คันเฮาไปเลี้ยงพันธุ์ใหญ่ๆแล้วน้ำเลี้ยงบ่ถึงแล้วมันจ่อยแล้วมีแต่กระดูกเด้เห็นเขาเจ้าเลี้ยง
แม่นแม่น
เพราะมันน้อยๆพี่น้อง40กว่าตัวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดทันได้เลี้ยงก็พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งล่ะ เขาเจ้าเลี้ยงก็ถือว่า พออยู่ได้เด้อพี่น้องคันเฮาอยู่นำชนบทนำไร่นำนานี่ อย่างอื่นเฮ็ดงานอย่างอื่นก็บ่สู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง มันเป็นพ่อแม่พาเลี้ยงมา เป็นมูลตัวเขาเจ้าว่าเลี้ยงไว้เป็นมูลพุ่นตัวลางหม่อง
แม่นหั้นแหล้ว
มูลนี่ปันกันปันลูกปันหลานไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ